สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดที่ ห้า ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี เอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกกันครับ ซึ่งจากการเก็บสามคะแนนในนัดล่าสุด ทำให้การท่าเรือ เอฟ ซี ขยับขึ้นมารั้งอันดับ สี่ ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนน ส่วนอันดับ หนึ่ง เป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มี สิบสอง คะแนน อันดับ สอง ราชบุรี เอฟ ซี มี สิบ คะแนน และอันดับ สาม เป็นทางแบงค็อกยูไนเต็ดที่มี สิบ คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งวันนี้ก็มีเกมนัดที่ สี่ ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นสตุตการ์ดเอาชนะซังเปาลีไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ ซึ่งจากการเก็บสามคะแนนในนัดล่าสุด ทำให้สตุตการ์ดขยับขึ้นมารั้งอันดับ เจ็ด ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น หก คะแนน ส่วนจ่าฝูงเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกที่มี เก้า คะแนน อันดับ สอง บอรุสเซียดอร์ทมุนด์มี เจ็ด คะแนน และอันดับ สาม เอฟ ซี โคโลนที่มี เจ็ด คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันเพียงหนึ่งคู่ และผลเป็นเลสเช่แพ้กายารีไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางนาโปลีที่มี เก้า คะแนน อันดับ สอง ยูเวนตุสมี เก้า คะแนน อันดับ สาม เครโมเนเซ่ เจ็ด คะแนน อันดับ สี่ อูดิเนเซ่มี เจ็ด คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางกายารีที่มี เจ็ด คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันเพียงหนึ่งคู่ครับ และผลเป็นเรอัลเบติสเอาชนะเรอัลโซเชียดัดไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง และมาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเรอัลมาดริดที่มี สิบสอง คะแนน อันดับ สอง บาร์เซโลนามี สิบ คะแนน อันดับ สาม เอสปันยอน สิบ คะแนน อันดับ สี่ เรอัลเบติสมี เก้า คะแนน และอันดับ ห้า เป็นทางเกตาเฟ่ที่มี เก้า คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้ก็มีลงเล่นกันเพียงหนึ่งคู่ และผลเป็นโอลิมปิกลียงเอาชนะอองเช่ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่มี สิบสอง คะแนน อันดับ สอง โอลิมปิกลียงมี สิบสอง คะแนน และอันดับ สาม เป็นทางลีลที่มี สิบ คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชี่ลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันเพียงหนึ่งคู่ และผลเป็นสปาร์ตารอตเตอร์ดัมแพ้ เอฟ ซี ทเวนเต้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อห้าครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนเอเรดิวิชี่ลีกกันครับ ซึ่งจากการเก็บสามคะแนนในนัดล่าสุด ทำให้ เอฟ ซี ทเวนเต้ขยับขึ้นมารั้งอันดับ สิบ ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนน ส่วนจ่าฝูงเป็นทางเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมที่มี สิบห้า คะแนน อันดับ สอง พี เอส วี ไอโฮเฟนมี สิบสอง คะแนน และอันดับ สาม เป็นทางอาแจกที่มี สิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกส ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันเพียงหนึ่งคู่ และผลเป็นริโออาฟแพ้ เอฟ ซี ปอร์โตไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมราลีกากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทาง เอฟ ซี ปอร์โตที่มี สิบแปด คะแนน อันดับ สอง สปอร์ติ้งลิสบอนมี สิบสอง คะแนน และอันดับ สาม โมไรเรนเซ่ที่มี สิบสอง คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งวันนี้ก็มีลงเล่นกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นมิดเดิลสเบอร์เอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางมิดเดิลสเบอร์ที่มี สิบหก คะแนน อันดับ สอง สโต๊กซิตี้มี สิบสอง คะแนน และอันดับ สาม เป็นทางบริสตอลซิตี้ที่มี สิบเอ็ด คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันเพียงหนึ่งคู่ และผลเป็นกัสเทปเอาชนะเบซิกตัสไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางกาลาตาซารายที่มี สิบห้า คะแนน อันดับ สอง กัสเทปมี สิบสอง คะแนน และอันดับ สาม เฟเนบาเช่ที่มี สิบเอ็ด คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลจูปิแลโปรลีกเบลเยียม ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็น เค เอ เอ เกนเอาชนะ เอฟ ซี วี เดนเดอร์ไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสอง ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นสงขลา เอฟ ซี เอาชนะตราด เอฟ ซี ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกสองกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางแพร่ยูไนเต็ดที่มี สิบสาม คะแนน อันดับสองราศีสลายยูไนเต็ดมี สิบเอ็ด คะแนน อันดับสามขอนแก่นยูไนเต็ด สิบ คะแนน อันดับสี่สงขลา เอฟ ซี มี สิบ คะแนน และอันดับห้าเป็นทางโปลิศเทโรที่มี เก้า คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกาสองเยอรมัน ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไปสองคู่ โดยคู่แรกเป็นอาร์มิเนียบีเลเฟลแพ้กรอยเทอร์เฟิร์ตไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสาม และผลอีกคู่เป็นทางไกเซอร์สลาวเทิร์นเอาชนะพรอยเซนมุนสเตอร์ไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนลีกาสองเยอรมันกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางไกเซอร์สลาวเทิร์นที่มี สิบสอง คะแนน อันดับสองฮันโนเวอร์เก้าหกมี สิบสอง คะแนน และอันดับสามคาสรูที่มี สิบเอ็ด คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สอง คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นโฟรซิโนเน่เสมอกันกับซุติโรอัลโตไป สอง ประตูต่อ สอง และปาแลโมเอาชนะบารีไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนกัลโช่เซรีบีกันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นทางปาแลโมที่มี สิบ คะแนน อันดับ สอง โฟรซิโนเน่มี แปด คะแนน และอันดับ สาม โมเดนาที่มี เจ็ด คะแนนครับ มาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันเพียงหนึ่งคู่ และผลเป็นเดปอร์ติโวลาคอรุญญาเอาชนะฮูเอสกาไปได้ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนเซกุนดาลีกสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเดปอร์ติโวลาคอรุญญาที่มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สอง ราซิ่งซานตาแดมี สิบสอง คะแนน และอันดับ สาม เรอัลบายาโดลิดที่มี สิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้ก็มีเกมนัดที่ หก ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไป หก คู่ โดยเริ่มจากนองซี่แพ้เรสตา เก้าสาม ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง คู่ต่อมาเป็น เอฟ ซี บูโลนแพ้โป เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อ สาม โรเดสอเวรอนแพ้แกลกมงฟุตศูนย์ต่อ หนึ่ง และ เอฟ ซี ลาวาวแพ้อาเมียงไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อ สาม คู่ต่อมาเป็นเกรนอปแพ้อันซี่ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม และคู่สุดท้ายเป็นทางดันเคิร์กเสมอกันกับเลอมังไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนลีกเดอฝรั่งเศสกันครับ ซึ่งอันดับ หนึ่ง เป็นทางเรสตา เก้าสาม ที่มี สิบสาม คะแนน อันดับ สอง แซงเอเตียนมี สิบเอ็ด คะแนน และอันดับ สาม เป็นทางโป เอฟ ซี ที่มี สิบเอ็ด คะแนนเช่นกันครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชี่ลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป ห้า คู่ โดยเริ่มจาก เอ ดี โอ เดนฮากเอาชนะอัลเมเรซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เอฟ ซี เอมเมนชนะดอร์เรสไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ โรดา เจ ซี แพ้ อาร์ เค ซี วาย ไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ เอฟ ซี ไอโฮเฟนแพ้ เอฟ ซี ออสไป สาม ประตูต่อ สี่ และบิเลมทเวเอาชนะยองอาแจกไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนเอสเตอร์ดิวิชี่ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเดนฮากที่มี สิบหก คะแนน อันดับ สอง ยอง พี เอส วี มี สิบห้า คะแนน และอันดับ สาม เอส ซี คัมบูที่มี สิบสาม คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ